มีข่าวลือออกมานะครับว่าในปีหน้านี้นะครับ 2025 นะครับ iPhone ตัวใหม่ที่จะออกก็คือ iPhone 17 Apple เนี่ยมีแผนที่จะทำชิปเกี่ยวกับ Wi-Fi Bluetooth Apple เนี่ยมีแผนที่จะสร้างชิปที่เป็นการสื่อสารนะครับ อย่าง Wi-Fi Bluetooth สร้างขึ้นมาใช้เองจะไม่ซื้อของคนอื่นอีกต่อไป โอ้โห Apple นี่นับวัน Ecosystem ของเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนยังซื้อชิปกราฟิกจากคนอื่นนะฮะพอหลังๆมาก็รวมชิปของตัวเองนะฮะหรือว่ามีข่าวก่อนหน้านั้นที่ Apple พยายามจะทำชิป 5G นะครับของตัวเอง แล้วก็จะแอบไปจ้าง Intel ให้ผลิตให้นะครับ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมีปัญหากับ Qualcomm ฟ้องร้องกันเป็นพันล้านเลยนะฮะสุดท้ายก็ต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองนะครับ ยอมเสียค่าปรับให้ Qualcomm แล้วก็ต้องไปขอ Qualcomm ให้ช่วยผลิตชิป 5G ให้ ไม่งั้น iPhone ทุกวันนี้ไม่มี 5G ใช้นะ <laughs> เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย โครงการออกแบบชิป 5G ระหว่าง Apple กับ Intel เนี่ยมันไม่สำเร็จไงครับ ก็ต้องใช้ไปก่อน แต่มันก็มีข่าวอยู่เสมอนะฮะเขาบอกว่าปีหน้า 2025 เนี่ยไม่แน่นะ iPhone 17 เนี่ย โดยเฉพาะ iPhone 17 ตัวใหม่ที่จะชื่อว่า iPhone 17 Air ผมก็งงฮะ มี iPhone Air ด้วยเหรอ <laughs> iPhone Air นี่จะเป็นตัวบางเบาสลิมพิเศษนะครับ แล้วก็ iPhone SE 4 ตัวนี้หลายคนรออยู่นะครับ iPhone SE 4 รุ่นราคาประหยัด เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยทำได้แล้วชิป 5G นะฮะจะใส่ใน 2 รุ่นนี้เลยเป็น 2 รุ่นแรกนะครับ แล้วชิปตัวนี้จะรองรับมาตรฐาน Wi-Fi 7 ด้วย แล้วก็จะไปจ้าง TSMC ผลิตนะครับ ในระดับ 7 นาโนเมตรนะครับ หรือขบวนการการผลิตที่เรียกว่า N7 นะครับ แต่คุณหมิงชิกัวนะครับ เจ้ากรมข่าวลือนักวิเคราะห์ชื่อดังก็ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ชิป 5G อย่างเดียว ตอนนี้ชิป Wi-Fi ชิป Bluetooth หรือว่าชิปที่เป็นการสื่อสารแบบไร้สายนะครับ ทุกวันนี้ Apple เนี่ยใช้ชิปตัวนี้จากบริษัทที่ชื่อว่า Broadcom Broadcom เนี่ยเป็นบริษัทผลิตชิปเก่าแก่ มีมาตั้งแต่ยังไม่มีซิลิคอนวัลเลย์นะครับ มีมาเป็นถ้าถามว่าบริษัทผลิตชิปเก่าแก่ในระดับโลกเลยเนี่ยของอเมริกาที่เริ่มต้นแรกๆนะครับ ก็มี Texas Instruments แล้วก็มี Broadcom นี่แหละนะฮะสองบริษัทนี้ไปตั้งรกรากแล้วก็ไปเปิดบริษัทอยู่ในแถบพาโลอัลโตตั้งแต่สมัยยังไม่มีซิลิคอนวัลเลย์นะครับ ถือว่าเป็นบริษัทเก่าแก่มากที่สุดเลย Apple เนี่ยอุดหนุน Broadcom กับ Texas Instruments มาตลอดนะครับ Texas Instruments ก็จะผลิตพวก ชิปที่เป็นชิป network นะครับนะฮะให้กับทาง Apple นะครับ อย่างเครื่อง Mac เนี่ยพอร์ต LAN พอร์ต Ethernet อะไรเงี้ยทำจาก Texas Instruments และ Texas Instruments ยังทำชิปเสียงนะให้กับ iPhone ด้วยนะครับ Broadcom ก็จะเป็นชิปการสื่อสารพวกประเภทแบบ Wi-Fi Bluetooth แบบนี้นะครับ ทุกวันนี้นะครับแม้กระทั่ง iPhone 16 เนี่ยนะฮะก็ยังใช้ชิปของ Broadcom อยู่นะครับ อุดหนุนกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300 ล้านชิ้นต่อปีนะครับ หรือว่าปีหน้านี้ Apple กำลังจะทิ้งซัพพลายเออร์อีกรายหนึ่งออกไป นั่นก็คือ Broadcom แล้วอย่างนี้เนี่ย Texas Instruments ก็หนาวๆเลยนะว่าจะโดนทิ้งวันใดวันหนึ่งหรือเปล่า เพราะถ้า Apple ทำทุกอย่างเองได้เนี่ยเขาแทบไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะครับ โครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ Apple ตั้งเป้าที่จะพึ่งพาตัวเองทั้งหมด 100% ภายใน 3 ปี โอ้โห เรียกว่าลดได้ทั้งต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และมาตรฐานการออกแบบ คือข้อดีอย่างหนึ่งไม่ใช่ Apple ขี้เหนียวนะครับ อันนี้เราต้องมองอย่างการพัฒนา ถามว่าทำไม Apple ถึงพยายามทำชิปทุกอย่างเอง เพราะว่าถ้า Apple สามารถทำชิปทุกอย่างเองได้เนี่ย เวลาการออกแบบเนี่ยมันสามารถออกแบบให้เอื้อกันได้นะครับ คือชิปประมวลผลหลักใช่ไหมตัว A17 A18 A19 อะไรเนี่ยก็แล้วแต่ มันสามารถทำ bridge ทำ chipset ที่จะวิ่งเข้าหากันหรือรวมเข้าไปเป็น System on Chip รวมกันทั้งหมดได้ในวันหนึ่งข้างหน้า แล้วถึงตอนนั้นประสิทธิภาพมันจะดีสุดๆ ไม่ใช่ Apple ขี้เหนียวแต่ Apple เนี่ยมองว่าการผลิตชิปเองเนี่ยมันออกแบบได้แบบสุดยอดมันได้ล้ำลึกกว่า ไม่ใช่ไปรอว่าอ่ะ Broadcom คุณมีสเปคอะไรบ้าง Wi-Fi 7 เหรออะไรเงี้ยไม่ถ้าเป็น Apple บอกเราก็ไม่ใช้ Wi-Fi 7 ไง เราก็ออกแบบ Wi-Fi 8 Wi-Fi 9 ของเราเอง เราจะเอา bandwidth แค่ไหนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็สื่อสารกันเองกับอุปกรณ์ของเรา แล้วอุปกรณ์ของเราก็สุดยอดกว่าคนอื่นได้ นี่ไง นี่คือวิถี Apple ไม่ใช่ว่าเขาขี้เหนียว ไม่ขี้ไม่ให้หมาแดกให้คนอื่น ไม่ให้คนอื่นได้ตังค์ คือคนที่ไม่ได้รู้จัก Apple ดีพอ ก็จะด่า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 แล้วก็จะคิดแบบนั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าคุณมองต่ำไป คุณมองสั้นไป คุณมองเกมนี้ไม่ขาดนะฮะ งานนี้ <coughs> คุณฟิลิเป้ เอสโปชิโตนี่ รู้แม้กระทั่งชื่อชิปตัวนี้นะครับว่าชิปสื่อสารที่ Apple จะทำเองเนี่ยนะครับ ชื่อว่าตัวแรกมี code name ว่า Centauri ตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth และมี GPS นะครับ โดยที่แยกออกจาก 5G นะฮะจะไม่ปนรวมกันนะฮะ แล้วการพัฒนานี้อาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ iPhone เท่านั้นนะครับ แปลว่าครึ่งหลังของปี 2025 นะครับ Apple Watch รุ่นใหม่ iPad รุ่นใหม่ หรือ Mac รุ่นใหม่ อาจจะมีการเชื่อมต่อ cellular เข้ามา ถ้า Apple ทำชิป 5G ได้เองสำเร็จนะครับ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมี คุณลองนึกภาพดูถ้า MacBook Pro 5G iMac 5G Mac Studio 5G Mac Pro 5G โอ้โห คือช็อกโลกอะนะ PC ทุกวันนี้ยังใส่ซิมไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะต้องรอ Qualcomm อย่างเดียว ใช่ไหมฮะ นี่แหละ โครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ Apple กำลังไต่ตัวเองเข้าไปสู่ roadmap ในอนาคตนะครับ ต้องรอดูครับว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ จะติดขัดเหมือนชิป 5G ที่พยายามทำมาหลายปีแล้ว แต่ยังทำไม่สำเร็จหรือเปล่า